สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ เอาละครับ หลังจากที่ผมได้เล่นเกมนี้มาประมาณ สี่สิบ วันนะครับผมสังเกตที่ตรงแต้ม วี ไอ พี เนาะตอนนี้แต้มอยู่ สองพัน นะครับ ตอนนี้นะครับ ไอ ดี รวมของผมก็มีเลเวลอยู่ที่ หนึ่งร้อย แล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นที่ค่อนข้างน่าพอใจมากๆเลยนะครับ เอาละครับในคลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้รีวิวเกี่ยวกับรายละเอียดข้อมูลต่างๆนะครับของตัวละครทั้งสอง ไอ ดี ที่ผมเล่นอยู่เนาะว่าตอนนี้เนี่ยผมใช้ทีมอะไรบ้างนะครับแล้วก็ค่าพลังรวมเนี่ยพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะสามารถนะครับช่วยทำให้ค่าสถานะต่างๆของตัวละครเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะส่งผลให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นนะครับรวมถึงยังทำให้ค่าพลังลบรวมของทีมเราเนี่ยสูงขึ้นด้วยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวิธีที่ผมจะแนะนำนั่นก็คือการอัพสกิลเสริมต่างๆนะครับในระบบกิลนะครับผม ซึ่งในระบบกิลนะครับนอกจากเราเนี่ยจะเอาไว้ใช้ในการเช็คชื่อนะครับผมหรือว่าเอาไว้ใช้ในการตีบอสกิลทำสงครามกิลหรือว่าเอามาส่งภารกิจพวกนี้นะครับผมมันก็ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจนะครับผมนั่นก็คือการอัพสกิลเสริมนั่นเองนะครับ สำหรับระบบการอัพสกิลนะครับผมจะใช้วัตถุดิบในการอัพอยู่สองอย่างนะครับอย่างแรกเลยก็คือจะใช้เป็นเงินเบลีนะครับผมแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยจะใช้เป็นแต้มกิลนะครับสังเกตที่แต้มกิลตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับก็เก็บสะสมมานานพอสมควรเลยนะครับผมก็ตั้งใจว่าจะเอามาทำคลิปแนะนำในคลิปนี้นั่นแหละนะครับ สำหรับแต้มกิลนะครับเราสามารถหาได้จากหลายช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นการเช็คชื่อกิลนะครับผมการตีบอสกิลหรือว่าจะเป็นการทำสงครามกิลรวมถึงการส่งภารกิจต่างๆนะครับเราก็จะได้รับพวกแต้มกิลมาด้วยนะครับผมนอกจากนี้เนี่ยเจ้าแต้มกิลเนี่ยยังสามารถหาซื้อได้ในร้านค้ากิจกรรมในบางสัปดาห์นะครับก็คือกดเข้าไปที่คำว่าอีเวนต์นะครับผมแล้วก็เลือกไปที่กิจกรรม One Piece Box Set นะครับเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับผมก็จะมีแต้มกิลขายอยู่นะครับผมก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน แต้มกิลนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เพชรนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างแพงพอสมควรนะครับก็ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยผมก็ไม่แนะนำเนาะก็ค่อยๆสะสมแต้มกิลจากภารกิจกิจกรรมต่างๆเอาก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับผม โอเคนะครับสำหรับแต้มกิลเนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนนะครับก็น่าจะเอาไปใช้ในการแลกไอเทมต่างๆในร้านค้านะครับผมไม่ว่าจะเป็นเอาไปแลกตัวละครนะครับผมระดับ สอง เอส หรือว่าจะเอาไปแลกตัวละครระดับ หนึ่ง เอส นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าดีไหมเราเอามาแลกของในร้านค้านะครับผมมองว่ามันก็ดีนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเราเล่นสักพักหนึ่งแล้วนะครับมีตัวละครมีทีมที่ใช้งานแบบเป็นหลักอยู่แล้วเนี่ยผมแนะนำว่าเอาแต้มกิลไปอัพสกิลเสริมต่างๆเนี่ยมันน่าจะส่งผลมากกว่าเอามาสุ่มตัวละคร สอง เอส นะครับผม สำหรับระบบสกิลเสริมหรือว่าระบบสกิลในฟังก์ชันกิลนะครับจะถูกแบ่งออกเป็น ห้า สายตามตัวละครเลยนะครับผมก็จะมีสาย fighter นะครับผมสายกัปตันสาย shooter สาย slasher แล้วก็สาย support นะครับ โดยที่ผู้เล่นเนี่ยสามารถดูสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยที่ระบุไว้ในการ์ดของตัวละครได้เลยนะครับผมก็กดไปที่การ์ดตัวละครนะครับแล้วก็สังเกตที่มุมด้านบนนะครับผมด้านล่างตรงสังกัดเนาะมันจะมีรูปสัญลักษณ์ต่างๆอยู่นะครับถ้าเป็นรูปหมวกก็ fighter ถ้าเป็นรูปเหมือนเป้าพวกนี้มันก็จะเป็นสาย shooter นะครับถ้าเป็นรูปธงก็จะเป็นกัปตันนะครับผมประมาณนี้เนาะคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะพอทราบกันอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับหลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าในเมื่อมันมีให้อัพกันถึงห้าสายเนี่ยแล้วเราควรจะอัพไปที่สายไหนดีนะครับผมแนะนำว่าให้อัพสายที่มันตรงกับตัวละครที่ทุกคนกำลังใช้งานอยู่นะครับเพราะว่าการอัพในแต่ละสายนั้นเนี่ยมันจะส่งผลให้กับตัวละครทุกตัวที่อยู่ในสายนั้นๆนะครับเช่นสมมุติว่าถ้าเราอัพสาย fighter นะครับตัวละครทุกตัวที่เป็นสาย fighter เนี่ยก็จะได้รับความสามารถเสริมทุกตัวละครเลยนะครับผม โอเคนะครับก่อนที่เราจะอัพเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปดูค่าพลังรวมของทีมก่อนเนาะ ตอนนี้นะครับทีมของผมเนี่ยก็มีค่าพลังรวมนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พัน นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าหลังจากที่ผมอัพสกิลเสริมไปแล้วเนี่ยค่าพลังรวมตรงนี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่นะครับผม โอเคนะครับสำหรับสายที่ผมตั้งใจว่าจะอัพนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันสองสายนะครับผมก็จะเป็นสาย fighter แล้วก็สายกัปตันนะครับเพราะว่าผมวางแผนเอาไว้แล้วเนาะว่าผมจะใช้ตัวละครในสองสายนี้เป็นหลักนะครับส่วนสายอื่นๆนะครับผมก็จะค่อยๆมาทยอยอัพในทีหลังละกันนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะก่อนที่เราจะอัพเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปดูค่า status ของซันจิผมก่อนนะครับซันจิของผมนะครับตอนนี้มีพลังโจมตีอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับผมพลังชีวิตอยู่ที่ประมาณ สามล้านเก้าหมื่น นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าหลังจากที่ผมอัพสกิลเสริมสาย fighter ไปแล้วเนี่ยซันจิของผมนะครับจะมีพลังโจมตีแล้วก็พลังชีวิตเพิ่มมาประมาณเท่าไหร่นะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปไล่อัพกันเลยนะครับ สำหรับสกิลต่างๆที่มีให้อัพเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่นะครับ โดยที่รูปหัวใจอันแรกเนี่ยจะเป็นการเพิ่มพลังชีวิตนะครับ ถ้าเราอัปเกรดหนึ่งครั้งก็จะได้พลังชีวิตเพิ่มมาประมาณ หนึ่งถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สามารถอัพได้สูงสุดถึงเลเวล หกสิบ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะอัพรัวๆเลยแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าตัวละครซันจิของผมเนี่ยหลังจากที่อัพสกิลเสริมเป็นเลือดเนี่ยจากเลือด สามล้านเก้าหมื่น นะครับ จะถูกเพิ่มมาประมาณเท่าไหร่นะครับผม นี่นะครับ ก็สามารถกดอัพไปเรื่อยๆเลย ใช้เงินกับแต้มกิลเป็นวัตถุดิบหลักในการอัพนะครับ โอเค หลังจากที่เราอัพตันเป็นเลเวล หกสิบ แล้วนะครับ พลังชีวิตที่เพิ่มมาเนี่ยจะเพิ่มมาประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูซันจินะครับ นี่นะครับผม ซันจิผมจากพลังชีวิต สามล้านเก้าหมื่น นะครับเพิ่มมาเป็น สามล้านเก้าแสน นะครับผม อัพพลังชีวิตมา หกสิบ เลเวลเนี่ย ได้พลังชีวิตเพิ่มมาประมาณเกือบ เก้าแสน เลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เยอะมากๆนะครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าถ้าอัพพลังโจมตีเนี่ย จาก เก้าหมื่นหกพันห้าร้อย จะถูกเพิ่มมาเป็นเท่าไหร่นะครับผม ผมก็ยังจะคงอัพอยู่ที่สาย fighter นะครับสำหรับสกิลที่สองนะครับผมก็จะเป็นสกิลที่อัพแล้วเพิ่มพลังโจมตีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะอัพกันไปรัวๆเลยนะครับผม สำหรับพลังโจมตีเนี่ยสามารถอัพได้สูงสุดที่เลเวล ห้าสิบ เท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอัพเลเวล ห้าสิบ เนี่ยจะได้พลังโจมตีเพิ่มมาอีกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม สำหรับพลังโจมตีที่ได้นะครับก็จะเพิ่มมา ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูซันจิผมนะครับ นี่ซันจินะครับ จากพลังโจมตี เก้าล้าน นี่พลังโจมตี เก้าหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ ก็ถูกเพิ่มมาเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน นะครับผม ก็พลังโจมตีเพิ่มมาประมาณ สองหมื่น เลยนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปอัพกันต่ออีกนะครับ เพราะว่ามันก็ยังมีอีกหลาย status เลยนะครับ สำหรับ status ที่สามเนี่ยจะเป็นการเพิ่มโอกาสในการโจมตีแล้วติด critical นะครับผมก็สามารถอัพได้สูงสุดอยู่ที่เลเวล สี่สิบ นะครับ งั้นเดี๋ยวผมอัพไปเลยแล้วกันนะครับ เอาให้ตันไปเลย <laughs> ไม่แน่ใจว่าเงินจะพอหรือเปล่านะครับ หลังจากที่เราอัพจนตันแล้วเนี่ยก็จะได้อัตรา critical เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับผม ก็คือโจมตี ห้า ครั้งเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสติดคริสักหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเราเทียบเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ โอเคนะครับ ต่อไปสกิลที่สี่นะครับ ก็จะเป็นสกิลบล็อกเนาะ ก็จะช่วยทำให้ตัวละครของเราเนี่ยสามารถหลบการโจมตีได้มากขึ้นนะครับผม ซึ่งมีประโยชน์มากๆนะ สกิลที่ห้าจะเป็นสกิล damage นะครับ ก็คือจะทำให้ตัวละครเราเนี่ยสามารถใช้สกิลแล้วมี damage ที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนสกิลที่หกนะครับ ก็จะเป็น speed เนาะ เอาไว้เพิ่มค่าความเร็วให้กับตัวละครนะครับผม ซึ่งก็มีประโยชน์มากๆนะครับ เพราะว่าจะทำให้ตัวละครเราเนี่ยได้โจมตีก่อนฝั่งศัตรูนะครับผม นี่นะครับผมสำหรับสกิลต่อไปนะครับก็จะเป็นเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็พลังชีวิตนะครับโอ้โหถือว่าดีมากๆนะครับเพราะว่านอกจากที่เราจะได้พลังโจมตีกับพลังชีวิตในสกิลที่หนึ่งและสองเนี่ยเรายังได้จากสกิลที่เจ็ดอีกนะครับผมเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับส่วนสกิลที่แปดเนี่ยก็จะได้รับเลือดแล้วก็สกิล damage นะครับผมเท่ากับว่าเราสามารถเพิ่มเลือดตัวละครเนี่ยได้ถึงสองช่องทางสามช่องทางเลยนะครับผมที่สกิลที่หนึ่งสกิลที่เจ็ดแล้วก็สกิลที่แปดนะครับสำหรับการไล่อัพสกิลนะครับถ้าสมมุติว่าเราอยากจะอัพสกิลขั้นต่อไปเนี่ยเราต้องอัพสกิลขั้นก่อนหน้าให้เป็นเลเวลสิบก่อนนะครับมันถึงจะทำการปลดล็อกสกิลต่อไปให้นะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะเอาแค่สกิลเลเวลสิบแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเน้นที่สกิลที่เจ็ดแล้วก็สกิลที่แปดแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างมีประโยชน์เยอะเลยนะครับอู้อันนี้เรามาดูค่า speed นะครับอัพไปสิบเลเวลเนี่ย speed เพิ่มมาสี่สิบเลยนะครับผมเป็นอะไรที่เยอะมากๆนะครับตอนนี้นะครับตัวละครซันจิผมมีเลือดอยู่ประมาณ สามล้านเก้าแสนสามหมื่นแปดพัน นะครับเดี๋ยวเราลองมาอัพเพิ่มนะครับว่าเราจะได้พลังชีวิตเพิ่มมาอีกประมาณเท่าไหร่เนาะไม่แน่ใจว่าผมจะสามารถอัพได้จนตันเลยหรือเปล่านะครับเพราะว่าจำนวนเงินที่ใช้เนี่ยมันก็ใช้เยอะขึ้นนะครับโอเคหลังจากที่เราอัพไปแล้วเนี่ยพลังโจมตีกับพลังชีวิตเพิ่มมาอีกอย่างละ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราลองสลับไปดูกันแป๊บนึงก่อนเนาะ นี่นะครับผมพลังชีวิตซันจิผมอยู่ที่ สี่ล้านสามแสนสามหมื่น แล้วนะครับพลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่น นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปอัพต่อนะครับผมคิดว่าถ้าสมมุติว่าอัพสกิลที่แปดตันเนี่ยน่าจะได้พลังชีวิตเพิ่มมา โอ้ผมว่าเผลอๆเนี่ยอาจจะแตะประมาณ สี่ สี่ล้านน่าจะได้เอ้ยห้าล้านน่าจะได้อยู่นะครับผมเดี๋ยวเราลองไปดูเนาะอันนี้ผมใช้กล่องเงินแล้วนะครับมีเงินเพิ่มมาอีกสามสิบแปดล้านเนาะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า เราจะอัพได้มากน้อยขนาดไหนนะครับผม โอ้ได้ไม่สุดนะครับผมสามารถอัพได้แค่ แปดทับยี่สิบ เองเนาะเพราะว่าแต้มกิลตอนนี้ไม่เพียงพอแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปดูเลือดของซันจิคร่าวๆก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับซันจิผมก็มีเลือดเพิ่มมาเป็น สี่ล้านห้าแสน แล้วนะครับก็เป็นอะไรที่เยอะมากๆเลยนะครับผมสังเกตที่พลังรวมของตัวละครนะครับซันจิตัวเดียวเนี่ยพลังอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่น เลยนะครับผมถ้าสมมุติว่าอัพสกิลในกิลตันเนี่ยโอ้โหก็น่าจะพลังรวมเกือบเกือบล้านเลยนะครับแถมผมยังเพิ่งอัพไปแค่สองดาวปีกเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเพิ่ม status ให้กับตัวละครแล้วก็พลังรวบรวมของทีมนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูพลังรวมนะครับจากตอนแรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่น นะครับตอนนี้พลังรวมของทีมของผมก็เพิ่มมาเป็น สองล้าน จ็ดหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะครับผมเป็นอะไรที่เยอะมากๆนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่า ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี สายฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นั่นก็หมายความว่าถ้าเราจะเล่นสายฟรีหรือสายเปย์น้อยเนี่ย การที่จะทำพลังให้ถึง สอง ล้านเนี่ย ก็ไม่ยากเกินความสามารถนะครับผม อันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางที่ผมเอามาแนะนำให้ดูกันคร่าวๆนะครับ อันนี้เนี่ยยังไม่รวมกับที่ผมจะเอาไปอัพสกิลกัปตันในอนาคตอีกนะครับผม เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทีมที่ผมใช้งานนะครับ ก็จะมีตัวละครโมเลียแล้วก็ตัวละครของคุซันนะครับที่เป็นสายกัปตันเนาะ และตอนนี้เนี่ยผมก็วางแผนเอาไว้นะครับว่าจะทำการอัปเกรดลูฟี่นิวเวอร์เพิ่มนะครับผม เพื่อที่จะเอามาเป็นตัวหลักแทน S นะครับ เท่ากับว่าผมก็จะมีตัวละครสายกัปตันมาอยู่ในทีม สาม ตัวนะครับผม ส่วนตัวละคร S เนี่ยผมก็จะเก็บเอาไว้ใช้ในทีมรองนะครับ ก็หลักๆที่ผมวางแผนเอาไว้ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าผมมีแต้มกิลเพิ่มเนี่ยผมก็จะเอามาอัพสายกัปตันเป็นหลักนะครับ ซึ่งก็จะทำให้โมเลีย คุซัน แล้วก็ลูฟี่นิวเวอร์ของผมเนี่ยมี status ที่เพิ่มสูงขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับสำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับสกิลเสริมในระบบกิลเนี่ยผมก็ขอเอาไว้เท่านี้ละกันนะครับผม ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอะไรผิดพลาดเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แนะนำผมที่ได้ล่างหน้าคลิปเลยนะครับ ขออย่างเดียวคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนละกัน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับ